สวัสดีครับ ขอต้อนรับนักศึกษาและผู้สนใจทุกท่าน เข้าสู่บทเรียนออนไลน์ในวิชา คุณธรรมและจริยธรรมในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลครับ โดยวิชานี้เนี่ยถูกจัดทำขึ้นโดย สาขาวิชาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ซึ่งวิชานี้เป็นวิชาที่ถูกจัดทำขึ้นมาใหม่ จัดอยู่ในหมวดการศึกษาทั่วไป โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนา soft skill ให้กับนักศึกษา และส่งเสริมการเรียนรู้คุณธรรม และจริยธรรมให้กับผู้สนใจทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเรียนรู้เกี่ยวกับคุณธรรมและจริยธรรมสำหรับเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใหม่ครับสำหรับเนื้อหาในวิชานี้ ประกอบไปด้วยหัวข้อที่หลากหลาย ตั้งแต่เนื้อหาเบื้องต้นในบทที่ หนึ่ง ซึ่งจะกล่าวถึงจริยธรรม และบรรทัดฐานทางจริยธรรมครับ ต่อไปยังบทที่ สอง ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎความเป็นเจ้าของสำหรับในบทที่ สาม นั้น จะเป็นประเด็นในเรื่องของจริยธรรมกับสื่อออนไลน์ และในบทที่ สี่ จะแสดงให้เห็นถึงจริยธรรมกับภัยคุกคาม และการโจมตี ส่วนในบทที่ ห้า นั้นนะครับ เกี่ยวกับจริยธรรมกับเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใหม่ และสุดท้ายในบทที่ หก ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เอ ไอ และจริยธรรมครับสำหรับในคลิปนี้จะมีเนื้อหาเป็นเช่นไรนั้น เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะมาพูดคุยในหัวข้อที่สำคัญและใกล้ตัวมาก ในชีวิตประจำวันของเรานั่นก็คือ การเสพติด Social Media ปัจจุบันนี้ Social Media มีบทบาทอย่างมากในชีวิตของเรา ทั้งในเรื่องของการติดต่อสื่อสารการอัปเดตข่าวสาร หรือแม้แต่ความบันเทิงต่างๆ การเลื่อนฟีดใน Facebook Instagram TikTok หรือ Twitter กลายเป็นกิจกรรมที่เราทำแทบจะทุกวัน โดยไม่รู้ตัวแต่เคยสังเกตไหมครับว่า เราใช้เวลากับ Social Media นานเท่าไหร่ และผลกระทบของมันต่อเราเป็นอย่างไร สิ่งที่เราจะพูดถึงวันนี้คือผลกระทบที่ Social Media มีต่อสุขภาพจิตและร่างกายของเรา ทั้งในด้านบวก และด้านลบ โดยเฉพาะเรื่องของการเสพติด ซึ่งเป็นปัญหาที่นับวันจะรุนแรงมากขึ้น โดยที่เราอาจไม่รู้ตัว อย่างแรกที่ผมอยากจะกล่าวถึงคือผลกระทบเชิงลบต่อภาพลักษณ์ตัวเอง หลายคนคงเคยมีประสบการณ์ที่เมื่อเปิด อินสตาแกรม หรือ Social Media อื่นๆแล้ว เจอคนที่ดูดีมีรูปร่างสมบูรณ์แบบสวมเสื้อผ้าหรูหราถ่ายรูป ในสถานที่ท่องเที่ยวสุดหรูความรู้สึกนี้ทำให้เราหลายคนอดไม่ได้ที่จะนำตัวเองไปเปรียบเทียบกับพวกเขาแม้ว่า เราจะรู้ว่าในความเป็นจริงอภาพที่เราเห็นนั้นถูกจัดฉากหรือแต่งเติมอย่างมากก็ตามการเปรียบเทียบตัวเองกับคนเหล่านี้อาจทำให้เกิดความรู้สึกไม่ดีต่อรูปร่างหน้าตาและชีวิตของเรา ซึ่งสามารถนำไปสู่ความเครียดและภาวะซึมเศร้าได้ ต่อมาเป็นเรื่องของรูปแบบการนอนหลับที่ไม่ดี Unhealthy Sleep Patterns เมื่อเราใช้ Social Media มากเกินไป โดยเฉพาะในเวลากลางคืนมันจะส่งผลกระทบต่อคุณภาพการนอนของเราหลายคนอาจเคยมีประสบการณ์ที่บอกตัวเองว่า จะใช้เวลาแค่ ห้า นาที ในการเช็ค Social Media ก่อนนอน แต่พอรู้ตัวอีกทีก็ผ่านไปหลายชั่วโมงแล้ว ซึ่งการทำแบบนี้บ่อยๆ จะทำให้เรานอนหลับไม่เพียงพอนำไปสู่ความเหนื่อยล้าในวันถัดไปและส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาวการนอนน้อยบวกกับคุณภาพการนอนที่ไม่ดีสามารถส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพในการทำงานและการเรียนของเราได้โดยตรง และที่สำคัญที่สุดคือการเสพติด General Addiction ซึ่งเป็นปัญหาที่หลายคนอาจจะยังไม่ตระหนัก Social Media ถูกออกแบบมาเพื่อให้เราติดตามข่าวสาร และกิจกรรมต่างๆอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเตือนการกดไลค์การแชร์หรือการติดตาม Social Media มีอัลกอริทึมที่คอยดึงดูด เราให้อยู่กับมันให้นานที่สุดไม่ว่าจะเป็นการแสดงโพสต์ที่เราสนใจวิดีโอที่กำลังเป็นกระแสหรือเนื้อหาที่ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับเราโดยเฉพาะสิ่งเหล่านี้ ทำให้เรารู้สึก ว่า เราไม่สามารถหยุดใช้งานได้และต้องกลับมาติดตามอีกเสมอ ลองนึกถึงกรณีของน้องบิว ซึ่งเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมดาคนหนึ่ง น้องบิวเริ่มใช้โซเชียลมีเดียตั้งแต่ช่วงมัธยมปลายเพื่อเชื่อมต่อกับเพื่อนๆ แต่พอเข้าสู่มหาวิทยาลัยน้องบิวก็เริ่มใช้โซเชียลมีเดียมากขึ้น เรื่อยๆ โดยเฉพาะ Instagram และ TikTok ทุกๆเช้าน้องบิวจะเริ่มวันด้วยการเปิดดูฟีด Instagram เพื่อดูว่ามีอะไรใหม่บ้าง และมักใช้เวลาหลายชั่วโมงในการเลื่อนดู รูปภาพและวิดีโอของคนที่เธอติดตาม ในขณะเดียวกันเมื่อเธอเห็นภาพของเพื่อนๆ หรือคนดังที่เดินทางไปเที่ยวทำ กิจกรรมสนุกสนานเธอก็เริ่มรู้สึกว่าชีวิตของ องค์ตัวเองยังไม่ดีพอเมื่อเปรียบเทียบกับชีวิตที่ดูสมบูรณ์แบบของคนอื่นๆ ในเวลากลางคืนน้องบิวมักจะบอกตัวเองว่า ขอดูที่ทอแค่ห้านาทีก่อนนอน แต่ทุกครั้งที่เธอเริ่มเลื่อนดูวิดีโอเธอก็จะติดอยู่กับมันหลายชั่วโมงโดยไม่รู้ตัวทำให้เวลานอนของเธอถูกขโมยไปวันรุ่งขึ้นเธอตื่นมาด้วยความเหนื่อยล้าไม่สามารถมีสมาธิในห้องเรียนได้และประสิทธิภาพในการทำงานของเธอก็ลดลงเรื่อยๆ อีกตัวอย่างหนึ่งคือ น้องจ๋า นักเรียนมัธยมปลายที่ชื่นชอบการใช้ Facebook เพื่อพูดคุยกับเพื่อนๆ และติดตามข่าวสารน้องจะรู้สึกกดดันมาก เมื่อมีคนเลิกติดตามเธอใน Instagram เธอมัก จะกังวลว่าเธอทำอะไรผิด หรือไม่เป็นที่ชื่นชอบของคนอื่นน้องจะเช็คโซเชียลมีเดียทุกๆ ห้า นาทีเพื่อดูว่ามีใครกดไลค์หรือแสดงความคิดเห็นในโพสต์ของเธอบ้างวันหนึ่ง เมื่อ Instagram มีปัญหาและไม่สามารถเข้าใช้งานได้น้องจะรู้สึกเครียดและหดหู่มาก เพราะเธอไม่สามารถเช็คโซเชียลมีเดียได้ทำให้เธอเริ่มรู้สึกว่างเปล่าและไม่มั่นคงในตัวเอง กรณีของน้องบิวและน้องจ๋าเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการเสพติดโซเชียลมีเดียทั้งสองคนประสบกับปัญหาที่โซเชียลมีเดียสร้างขึ้น ทั้งในเรื่องของการเปรียบเทียบตนเอง และการพึ่งพาแพลตฟอร์มต่างๆ จนเกิดภาวะเสพติด ซึ่งส่งผลต่อทั้งสุขภาพจิตและร่างกาย จากที่กล่าวมาเราจะเห็นได้ชัดว่าโซเชียลมีเดียสามารถเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์ ในการเชื่อมต่อกับคนอื่น แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นดาบสองคม ที่สามารถส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตและร่างกายของเราได้ โดยที่เราไม่ทันสังเกตการใช้โซเชียลมีเดียควรอยู่ในขอบเขตที่เหมาะสม และควรตั้งเวลาให้กับตัวเอง เพื่อไม่ให้ใช้งานมากเกินไปเราควรเรียนรู้ที่จะจัดการเวลาให้ดีและอย่าลืมที่จะหมั่นสำรวจตัวเองว่าการใช้งานของเราเริ่มส่งผลกระทบที่ไม่ดีหรือไม่ ขอบคุณครับที่รับฟัง
ครับก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้จากเนื้อหาที่ได้แสดงไป ท่านผู้เข้ารับฟังและเรียนรู้คงได้ประเด็นมุมมองใหม่ หรืออาจมีแนวคิดที่หลากหลาย ในเรื่องของคุณธรรมและจริยธรรม ที่มีความเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี รวมถึงได้ข้อคิด ข้อสังเกตที่อาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ซึ่งสามารถนำไปขบคิดอภิปรายต่อในชั้นเรียน หรือแม้กระทั่งถกกันในระหว่างกลุ่มเพื่อนๆครับ ซึ่งจะทำให้เกิดการแตกประเด็นคุณธรรมจริยธรรมสำหรับเทคโนโลยีที่น่าสนใจให้มากๆยิ่งขึ้นไปอีกครับ และสำหรับคลิปนี้นั้นก็คงจะต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณนักศึกษา และผู้สนใจเข้าร่วมเข้ารับฟังทุกท่านครับ ขอบคุณครับ